ภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ค่ะโดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้เป็นประธานการประชุมเวิร์กช็อปเตรียมพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนปี 2558 ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงกลุ่มประเทศอาเซียนทั้งหมด นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน 2558 หรือ AEC ที่ทำเนียบรัฐบาลโดยมีคณะรัฐมนตรีปลัดกระทรวงทุกกระทรวงและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าประชุม นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเป็นวาระแห่งชาติและเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลที่ต้องเตรียมความพร้อมของภาครัฐเอกชนและประชาชนโดยการประชุมในวันนี้จะทำเวิร์กช็อปเพื่อบูรณาการ 3 เสาหลักของอาเซียนก็คือด้านประชาคมเศรษฐกิจประชาคมการเมืองและความมั่นคงและประชาคมสังคมและวัฒนธรรมซึ่งการบูรณาการแต่ละกระทรวงจนมีความพร้อมและเห็นภาพชัดเจนจากนั้นจะทำเวิร์กช็อปกับภาคเอกชนเพื่อทำงานร่วมกันต่อไป นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอาเซียนจะเป็นตลาดฐานผลิตเดียวซึ่งประเทศไทยจะต้องเป็นศูนย์รวมความพร้อมการเชื่อมต่อการคมนาคมและการเชื่อมโครงสร้างพื้นฐานกับกลุ่มอาเซียนดังนั้นประเทศไทยต้องคิดว่าจะทำอย่างไรให้มีศักยภาพในการแข่งขันเพื่อจะบอกว่าเราเป็นจุดศูนย์รวมเป็นจุดเชื่อมประตูอาเซียนสู่เพื่อนบ้านทั้งหมด ทางด้านของนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังการคลังนะคะเปิดเผยว่าในเบื้องต้นนั้นถือว่าไทยมีความพร้อมในระดับกระทรวงแต่ยังขาดการประสานงานระหว่างกระทรวงที่จะทำงานร่วมกันให้สอดรับกันเป็นประชาคมอาเซียน นายกรัฐมนตรีจึงได้แบ่งหน้าที่ให้แต่ละกระทรวงรับผิดชอบออกเป็น 5 ด้านและเน้นการบูรณาการข้ามกระทรวงตามกลุ่มงานที่ได้รับผิดชอบประกอบด้วยประชาคมเศรษฐกิจที่รับผิดชอบโดยกระทรวงเศรษฐกิจทั้ง 9 กระทรวงประชาคมสังคมวัฒนธรรมมีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นผู้รับผิดชอบประชาคมการเมืองความมั่นคงมีกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้รับผิดชอบการเชื่อมโยงด้านโลจิสติกส์มีกระทรวงคมนาคมเป็นผู้รับผิดชอบและด้านทรัพยากรมนุษย์ให้กระทรวงแรงงานเป็นผู้รับผิดชอบ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีให้แต่ละกลุ่มงานทำแผนงานร่วมกันและกลับมาเสนอต่อที่ประชุมอีกครั้งในสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนสิงหาคมเพื่อสรุปแผนการทำงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันก่อนจะประชุมร่วมกับภาคเอกชนและภาคประชาชนต่อไป